สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทะเลสาบน้ำจืด หาดแสนสุขลำปำจังหวัดพัทลุงนะฮะแหมคิดชื่อนานนึกอยู่ ตรงนี้เป็นชายหาด เป็น ทะเลสาบสงขลาติดกัน2จังหวัดนะฮะติดตัวทะเลสาบเดี๋ยวผมพาไปดูตัวทะเลสาบแล้วก็พาไปดูไฮไลท์ของที่นี่นะฮะ ที่นี่เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีหาดทราย น่าจะเป็นหาดทรายจากธรรมชาติเลยนะครับ อ๋อ ครับอ๋อตรงนี้เป็นมุมโค้งนะฮะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น จังหวัดสงขลา อันนี้ตัวทะเลสาบเป็นทะเลสาบน้ำจืดนะครับ แล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเจ้าสะพานเกาะตรงนั้นจะเป็นเกาะฮะ จะเป็นเกาะ ชี้ตรงปะ ครับก็จะมีสะพานยืดออกไปเดี๋ยวเราน่าจะไปตรงนั้นแหละ ตรงนี้ก็สุดอ้อเป็นโค้งอ่าวนะฮะ บริเวณ ทะเลสาบ ขอโทษนะครับ ตรงนี้ทรายนี่เป็นธรรมชาติหรือว่าเอามา
ทรายครับ
ธรรมชาติอ๋อทรายนี่ทรายจากธรรมชาติเลย
ธรรมชาติครับ ครับครับ
ครับครับขอบคุณนะครับ มันเอาจริงมีทรายแล้วก็มีดินอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าจะทรายล้วน แต่ก็ยังมีดินอยู่ในตัวฮะ ฝั่งฮะที่เห็นเป็นเกาะแก่งนั่นคืออีกจังหวัดหนึ่ง ก็คือ สงขลา แม่น้ำเนี้ยอยู่ในทะเลสาบสงขลานะครับด้านหน้าเป็น viewpoint ที่นี่ลำปำทุกคนต้องมาถ่ายรูปมั้งครับ มีคนนั่งตกปลาด้วยครับฝั่งนั้นจะเป็นแหลม ยาวออกไปมีการ ก่อคอนกรีตเพื่อที่จะกันน้ำกัดเซาะไว้นะครับ แต่แปลกเราไม่เห็นเรือหาปลาเลยเนาะ หรือว่ายังไม่ถึงเวลาเขาจะออกมาครับ มันเป็นศาลา แล้วก็ ด้านหน้าก็เป็นที่ขายของ นะฮะวันหยุดคนน่าจะเยอะมั้งครับ เขามีศูนย์โอท็อปอยู่ด้านหน้าเลยฮะ อันนี้เป็นรถบดถนน ตั้งแต่สมัย ทำ ถนนครั้งแรกมาฮะ อ๋อรถบดของแท้จริงๆด้วยฮะ ตอนนี้สร้างมาตั้งแต่ปี 1937 นะครับ 2507 ดูตัวเจ้า body รถดีกว่าอันนี้ เป็นเหล็กจริงๆน่าจะมีการทาสีใหม่มั้งครับแต่ตัว body จะเป็นเหล็กเป็นของเยอรมันเหล็กจริงๆฮะ ตอนนี้เราอยู่กันด้านหน้าศาลาเฉลิมพระเกียรตินะฮะศาลาริมน้ำเข้ามาในวัดป่าลิไลนะฮะ ศาลาอยู่ในวัดป่าลิไลเดี๋ยว ผมขอทำหน้าที่ฮะพาไปดูแล้วกันแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะมาเอง ถ้าช่วงไม่มีฝนก็น่าจะมาพอมาได้ฮะแต่ถ้ามีฝนไม่แนะนำนะฮะมายากมา ลำบากแน่ ผมไม่แน่ใจว่าฝนตก ตั้งแต่เมื่อไหร่น่าจะเมื่อคืนแต่ยังแฉะอยู่เลย เดินยากมาก ครับแล้วนี่ก็คือทางเข้าไปสู่ศาลาเฉลิมพระเกียรติกลางน้ำนะครับ ด้านข้างป่าชุ่มชื่นฮะ แถวนี้ยังไม่รู้ปลาน่าจะเยอะแน่ เพราะเป็นเขตอภัยทานเป็นเขตวัดด้วยฮะ ศาลายื่นออกมากลางน้ำนะครับแล้วก็ บริเวณ ตรงนี้ โอ้โห สวยอะ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับแล้วก็ด้านหน้าจะมีคนหาปลาอยู่ด้วยฮะ นี่ วิถีประมงท้องถิ่นวิถีประมงแท้ๆเลยฮะวิถีแท้เลย เมื่อกี้นะครับเราอยู่ตรงโน้นนะฮะ อยู่ตรงบริเวณเนี่ยฮะเราอยู่ตรงนั้น แล้ววิธีประมงที่ว่าเนี่ยฮะอาชีพของเขา กำลังหาปลาเดี๋ยวซูมให้ดูดีกว่า หาไม่เจอ นะฮะ ตอนนี้คือชาวบ้านกำลังหาปลาอยู่นะฮะภาพอาจจะมัวนิดนึงเพราะเป็นภาพซูมครับ เดี๋ยวเราต่อดีกว่าฮะปลายทางอยู่ใกล้ๆตรงนี้ มีบางรีวิวบอกว่าต้องมาถึงให้ได้ เพราะอะไรนะครับผมจะไปดูว่าทำไม จำเป็นต้องมาไหม คือปลายทะเลสาบแล้วนะครับ ก็คือปลายสะพานที่ทะเลสาบ ยืดมาให้ ก็สุดอยู่บริเวณนี้ได้แค่นี้ฮะ นี่น่าจะเป็นช่วงน้ำลงมั้งครับ เพราะว่า เลยจาก บันไดนี่ไปก็มีพื้นที่ว่างอยู่เหลืออยู่ วังมัจฉา ป่าลิไหลนะฮะทางเข้าเส้นศาลาตรงนี้นะฮะ เรามาให้สุดดีกว่า จริงนั่งรถเป็น100 กิโลนะกว่าจะถึงตรงบริเวณจังหวัดสงขลาแถวๆโน้นนะฮะแต่เรามองจากเรือผมดูสั้นๆแป๊บเดียวใกล้ๆจริงๆ อันนี้คือจังหวัดสงขลาถ้าเรามองด้วยตาเปล่าตรงนี้ผมว่าจากนี่ไปโน่นไม่เกิน10 กิโลมั้งครับแต่ถ้าเรา เดินทางด้วยรถยนต์100 กว่ากิโลนะกว่าจะไปถึงบริเวณนั้นฮะต้องอ้อมภูเขาอ้อมเมืองไปอ้อมโลกไปเลยฮะกว่าอย่างนั้นก็ประมาณ100 กว่า120 โลประมาณฮะ ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้ก่อนแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ